ลำดับต่อไป ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์คู่บ่าวสาวจะทำการมั่นหมายกันด้วยการสวมแหวน อันนี้ครับ จะออกนิดนึงครับ นี่คือแหวนมั่นและก่อนที่ เจ้าสาวจะได้รับการสวมแหวนมั่น ต้องกราบที่ตักขอบคุณเจ้าบ่าวก่อน เจ้าบ่าวของตัก กราบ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  กราบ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  ฉันไม่ใช่เป็ดนะ กราบ ลงไหมไม่ลงก็กราบที่อก กราบที่อกครับ เจ้าสาวกราบเจ้าบ่าววันนี้วันเดียววันอื่นไม่รู้ใครกราบใคร หยิบแหวนครับแหวนวงไหนที่จะสวมให้น้องให้เจ้าสาว เอากรอบวางไว้ดึงแต่แหวนมายื่นให้ช่างภาพก่อนช่างภาพจะเข้ามา close up น้องขวัญเจ้าสาวชี้ครับของฉันจะยิ้มไม่กล้า ครับแล้วตอนนี้ก็ประคองมือข้างซ้ายค่อยๆบรรจงสวมแหวนให้เจ้าสาว เจ้าบ่าวมาเจ้าสาวแล้วครับปรบมือครับ จับค้างหน่อยฮะช่างภาพจะเข้ามา close up วันนี้เรามีทั้งภาพนิ่งมีทั้งวิดีโอนะครับ หลังจากงานเสร็จแล้วสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือรูปภาพและวิดีโอ เก็บเอาไว้10 ปี 20 ปี เอามาดูนะครับ จะเห็นว่าวันนี้เป็นวันแห่งความสุข ได้เข้าพิธีมงคลสมรสแบบประเพณีไทย เจ้าสาวก็กราบที่ใจงามๆบอกเจ้าบ่าวอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณค่ะ ครับ เราถ่ายเป็นซีนีม่านะครับ ตอนนี้แลกแหวนครับหยิบแหวนให้น้องครับหยิบแหวนให้น้องขวัญ น้องขวัญถือครับยื่นให้ช่างภาพ เจ้าบ่าวชี้หน่อยครับน้องโป้งของช้าง และก่อนที่เจ้าสาวจะสวมแหวนให้เจ้าบ่าวเจ้าบ่าวก็จะ หลงกลไหม ไม่หลงกล <laughs> เจ้าสาวแบกมาเลย ครับสวมแหวนมือซ้ายมือซ้าย เจ้าสาวสวมแหวนมั่นให้เจ้าบ่าวเจ้าสาวมั่นเจ้าบ่าวแล้วครับปรบมือครับ ค้างไว้ครับเดี๋ยวช่างภาพจะเข้ามา close up ตอนนี้ก็เป็นการใส่ทองมั่นสวมแหวนมั่นแล้วใส่ทองมั่น เชิญครับ เป็นธรรมชาติเลยครับจะหยิบเส้นไหน เจ้าบ่าวก็ แกะขอนะครับใส่ทองมั่นให้เจ้าสาว เสร็จแล้วน้องโป้เอามือสอดเข้าไปในถอดสร้อยทอง